ก่อนไปรับชมนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบดูหนังหรืออนิเมะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Zoom Platform ร้านรับหารหัสแอปดูหนังราคาประหยัด มีให้เลือกมากมายหลายแอป ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Premium เอช บี โอ Go Disney Plus Prime Video และ Bilibili ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ที่อยู่ใต้คลิปไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ
โอเค
ได้สี่
เวทวะ นี่ลองเริ่มก่อนลองเริ่มก่อน ก็เทิร์นจัว อืม <laughs> ไหวอยู่วะ
กลายเป็นพีจีอะไรครับ
ไลท์ คิวตัวเริ่มตัวไรทับ
เฮ้ย
จัวหนึ่ง จบเทิร์น
เริ่มเทิร์นว่ะ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง กลายเป็นเด็กชายเด็กชายเธอก็เริ่ม ตัวหนึ่งได้รับควิกชิล แล้วก็เทคเด็กชายวะ เมื่อลงตัววาร์ดหนึ่งใบ จั่วหนึ่ง
อืม
แล้วก็คอมือหนึ่งใบลงเรีย อืมมีสิ่งนั้นอยู่
นั่นนะ
แล้วก็แปะเกตให้
โอ้ไอ้แฟมโดนนวด
อู้
แลแย่ละ
แล้วก็ อู้แล้วก็เมื่อแถวจะตั้งตัวเองมีเกตมันจะตีได้วะ แปดพันตีแวนไปก่อน
แปดพันแล้ววะ อืม ปล่อยก่อน
อืมพลังข้าง
เสียดายเลย
ห้าพัน
แปดวะ
เสียดายอยู่เสียดายอยู่
เช็คหนึ่งดำ ฟังวัน ห้าพัน
ขึ้นละห้าพันไว้น้องสามสอง
ตีแรงยังเลย ปล่อยเลย อู้คลิ ทางวัน
จบแล้ว
อ่า เข้าเทิร์น จั่ว อืม ไลท์ จากนั้นว่ะ เราทำการ call สิ่งนี้ดู
อืมไอ้จิ้งกบว่ะ
หมื่นแปดแวนฮิตมีเทค
คิดทำอะไรวะ
ฮิตโซบาร์แล้วก็บายเรียหนึ่งใบ
อู้ มึงจะบายเรียกูเหรอวะ แวนแวนแวนมึงเท่าไหร่นะ
สิบแปด
ไม่วะเออ
เอาสองหมื่นไป สองหมื่นหนึ่งไดไป
หมื่นห้าหนึ่งได้สองหมื่นก็หนึ่งได้ ขอได้หมื่นเลย
หนึ่งได
ใช่ปะ
หนึ่งได้หมื่น
เออขอได้หมื่น มาครับ
ไอ้แซมเช็คออกสแตน
ไม่ออกอะไรเลย
เริ่มเทิร์นจั่วหนึ่ง กลายเป็นในนี้ไปก่อน แล้วก็อารมณ์ไปเปลี่ยนมือไป
เฮ้ยอยากดันแดม
พักนัดไปก่อนดีกว่า อันนี้ตี ไม่โจมตีในครั้งเทิร์น แปะเกรดหนึ่งใบ และนี่เทคอนบวกห้าพันตามเกรด เป็นสิบสี่
สิบสี่ ขอห้าพัน ชีวิต ห้าพัน
สิบสาม สิบสามแล้วก็เทคแวนว่ะเมื่อตี รีไทายโดยการหนึ่งใบ จั่วหนึ่ง แค่นี้แหละสิบสิบสิบสามตีแวน
สิบสามเอ่อ ปล่อยเลย
เช็ค อืมพลังข้างว่ะ
โอ้
จั่วหนึ่งใบ
แดม เจ็ดสอง
เฮ้ย
อู้
ตัวคุณคุณ
สามเจ็ดว่ะ
มันแรงจังว่า
ยืนหนาไงยืนหนา
พลังตั้งต้นมันคือเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเลย
เฮียยุ พีจี สวัสดี
จบแล้วอ่ะจบแล้วอ่ะ ไปยากก็
ไม่มีกระป๋องอ่ะ อัดแวนไป
แล้วแวนตีเลยว่ะ
เรียวแวน เมื่อลงคอร์บาร์ ชี้มือหนึ่งใบ
ดูงานดูงาน
ดี
มึงก็ตีให้ตายแม่ง
คิวเกียร์หนึ่งวะ โดดออกมา ถ้าแวนคู่แข่ง ถูกดีลีทมันจะโดดออกมาจากหลุมได้ ทำอะไรได้บ้างที่สาม <laughs> เป็นบ้าดีกว่า คิว พี จี เดี๋ยวเราถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามตัวดีลีท ไปตัวเองแบบคว่ำ แล้วก็อะไรวะ เลือกยูนิตที่มีดีลีเตอร์คุณหนึ่งใบบวกสี่พัน อาร์ตแวนเข้าไป
อืมบวกพลังบวกพลัง อู้ยี่แบบมัน <laughs> บ้าเลยอ่ะ
กูบ้ากูบ้า
ความคิดดีอยู่
อ่าสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกแปดสามห้าตีตัวยืนหนา
ขอหมื่น
เฮ้ยกลัวดีกลัวดีพีจีไปเลยพีจีไปเลย
พีจีว่ะเฮีย
ติ๊กติ๊กพีจีติ๊กพีจี
เช็คฝั่งใดเช็คฝั่งใด หนึ่งไม่มี สอง ทางขวา สิบสามว่ะ
ข้างนี้ยืนข้างนี้ยืนสิบสี่นะใช่ไหม
โอ้ตีไม่เข้าอีก
อยากตีแบนไหมอยากตีแบนไหม ตัวเด็กกูมันไม่ค่อยได้ใช้บาสนะใช่ไหม
จบเทิร์นเลย <laughs> จบเทิร์นเลย
อืม ไร กลับมาก่อน ได้เป็นไอ้นี่ ได้รับ แอคเซอร์ สอง จั่วหนึ่ง อู้ จั่วดีจั่วดี
ก็จะตายละดูทรง
แล้วก็สไตล์อะ กลายเป็น นิบิรูด ลงตัวนี้ว่ะเทคของอันนี้เมื่อลงเรเตง นำ ท็อปเด็กสามใบ ไปเป็นเกรดให้ตัวเอง
กูตายกูตายกูโดนตีตาย
และก็ลงนกชมพู โอเคก็ว่าแค่นี้แหละ สิบสี่ ตีแวนแล้วก็เมื่อตี นำเกรดหนึ่งใบ มาแปะให้เรียกการหนึ่งใบ สิบสี่ตีแวน
ห้าพัน
อันนี้ตีเมื่อตี นำเกรดหนึ่งใบไปแปะ ให้ตัวเอง แล้วก็เทคอนบวกพลังตามเกรดบวกหมื่นเป็นสิบเก้า
เอาหมื่นเลย
อืมเอาหมื่น
หมื่น
ในเบรูทตีเมื่อตีขย้ำแหลกก่อน กินตัวนี้ แล้วก็เทคตัวนี้มาโดนกิน คอเกตหนึ่งใบลงมา แล้วก็แปะเกตให้ ด้านหลังนั้นเทคของเนบิรูดิกมาเข้าสู่ขย้ำแหลก รีทายในการสองใบครับ
ตายตายตาย
แล้วหลังแล้วหลังนั้นสามารถ รีทายเรียกับเกตรวมกันให้ได้ห้าใบ สอง ตัดเกตอีกสามใบ เป็นห้าใบ แล้วก็หงายจีโซน แตนตัวเอง แล้วก็เทคของอันนี้ เมื่อโดน เมื่อโดนเมื่อโดนรีไทายนับตัวเองกลับใต้กอง จั่วหนึ่ง เลือกเรียนหนึ่งใบบวกห้าพัน
ร้ายแรง
แล้วก็สับกองการ์ดว่ะ ยี่สิบเจ็ดตีแวนเลยแบบ
มือสองใบในการไรได้ปล่อยดิ
เช็ควะหนึ่ง สอง อู้
เฮียโอมซิกเนเจอร์ว่ะวันนี้
ตีแวนพลังข้างว่ะ
แล้วก็มีอีกลูก
อีกหนึ่งใบ
เฮ้ยไม่มี
ไม่มีวะได้ไงวะสองขีด
แถมมันก่อน
ทางแวน
อืม แบน
อยู่ได้อยู่ได้
ทางแวน
อืม
ห้าพันวะ
อืม ตอนนี้แวนมัน
อีกห้าพันอันนี้
ยืน
ยี่สิบแปดเว้ย
ตอนนี้แวนแวนแวนมันยืนเท่าไหร่วะเหี้ยแบบ
ยืนยี่แปด
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
แวนยืนยี่แปดนะ
แปด อันนู้นยี่ อันนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดสามได
โอ
เจอเข้าวะ
เค เดี๋ยว แป๊บนึง
ดี
คิดก่อน
ยี่สิบสามอันนี้สามสอง
สองได้ เป็นสามแปด สองได้เข้า
เคเช็คหนึ่ง สอง อ่าอย่าอย่า ไปนู่นดีกว่า ที่หนึ่งใบดีกว่า อืม อากิสเกลขั้นสูงมาน้อง สามสองไปก่อน
โอ้ปล่อยไหลเลย
อีกทีหนึ่ง
ไม่มี
สามสามอ่ะ
ปล่อย
อู้
ตาย
มือเป็นอะไรอะแบบ
เจ็ดสามไอ้เหี้ย
เจสาม